เขียวครับผมเขียว
สวัสดีครับผมเข้าสู่ช่องอ้ายแสนคำตอนนี้ก็ตื่นมาวิ่ง
ห้ากิโลพรมเขียวนะครับ
ทำไมเหยียบพรมแดงแล้วมันจะลื่นเหรอ
แต่เช้าเลยครับ
แมน
กับจัดงานของวิ่งกุศล
โอ้ต้องให้เขาอีก
เพื่อ
พรมแดงต้องดารา
เออ
นี่ครับหอจุดชมวิว
เออ เข้าไปถูกต้องครับช่างภาพเรารอเก็บภาพท่านอยู่
ตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะครับตื่นมาตีห้า
เอาแดงลงระเบิดแล้ว หมายเลขสิบเอ็ดตัวหนึ่ง อ่า
ห้ากิโลพรมเขียวนะครับ สิบสี่เคพรมแดง วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งหนึ่ง วันนี้มาแน่
ขวัญช้างโชว์มาทุกเชือก
สองสี่
เอ้า
สิบสี่เคยังไม่มาเลย ขอบคุณครับเห็นช่างภาพแล้วก็โพสต์ภาพสวยๆด้วย
นี่เบอร์สุโพธ นี่ไงเอ้า
เพราะว่าความทุ่มเทของช่างภาพเรานี่ถือว่าสุดแล้ว
สุดๆครับ
สุดๆครับ ขอบคุณครับโอนขวานะครับโอนออกทางขวานะครับเข้าพรมพรมเขียวเลย ห้าเค เข้าพรมเขียวเลยนะครับ
โอม สอจีเลยโอม
อ่า
สอจีท่าแอบเพื่อซ้ำอันไหนผม
ที่ผมเดินไปเดินมาที่บางช่างภาพหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ว่าจะ
ถอย
ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครผม โอ้ยรับเหรียญตังค์ให้ไปบอกทางนู้นไม่ต้องบอกทางนี้หรอก นี่ถือไม้ไปบอกทางนู้นเลยเออ สั่งเลยสั่งเลยคนละอันนี้
แฟนช่างภาพเป็นคนตากครับ
ฮะ
แฟนช่างภาพเป็นคนตาก
ทำไมอ่ะ
ช่างภาพเป็นคนซัก
แค่นี้ก็เอาเลย
อืมแปลว่าเขาก็แจกอยู่ตัว แม่นเนาะเขาแจกให้อยู่
เจ เชือกนี้เป็นของผม
ก็
วนขวา
เราวิ่งเสร็จแล้วก็มาเอาข้าวก็ได้กินข้าว
ห้าเค
เอ้า
พรมเขียวนะครับสิบสี่เคพรมแดงเลยนะครับผม
เอ้ย
อ่าต้องบอก สิบสี่เค จะไม่มาเลยนะ มีวี
มา
ไอ พี มาเชือกเดียวคนเดียวเชือกเดียว วี ไอ พี มาเชือกเดียวอ่ะเมื่อกี้น่ะ
ไม่ใช่
นี่เสื้อเขียว วี ไอ พี แจกเข้าที่หนึ่งไปแล้ว เอาแดงเคาะดินแล้วครับ โอ้เคาะเรียกงานอย่างนี้แหละภาษาคันนี้
เออ
เอฟ ซี อะไรเนี่ย ฮะ น้องบัวพลอยโอ้หมายเลขสิบเอ็ดครับสุพจน์หมายเลขสามสิบห้าเขามีเบอร์กันหมดแล้วเลย เออเนาะ ใครก็ไปหวยของวันนี้ลูกเล็กบัวพลอยหมายเลขสิบเอ็ด
หืม
สุพจน์หมายเลขสามสิบห้า เอ
เราก็อยากจะได้ใช้ระบบเปลี่ยนเนาะ
เกิน อืม
ออกมาบอกว่าดังอยู่เลยนี่หนึ่งหนึ่ง เออ เอาไอ้แจงก็ใส่ศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่นี่ หนึ่งหนึ่งเหมือนกันเนี่ยโอ้พ่อแจ็คมันหนึ่งสองห้าโอ้ยมีแต่คนใบหวยคนนี้เลย
ห้าเคพรมเขียวนะครับ ห้าเค พรมเขียว
ผมจับตาสิบสี่เคนี่ยังไม่มา
เฮ้ยเฮ้ย
อาเคหญิงคนที่สอง
เฮ้ย เฮ้ย
ห้าเคหญิงคนที่สองมาแล้วครับ
ไปกินใหม่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิตีเอาดอกแสนคำเนี่ย
แปดครับมาแล้ว
ฮะ เอาตอนนี้ก็รัชตะเข้าที่สามแล้วครับ รัชตะเข้าที่สามยอดทองเข้าที่สองครับ
ไม่รู้มานั่งบนอะไรกับกล้องมันไม่รู้
ว่า
รายได้เยอะไหมนี่ แกวันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งแล้ว
ตื่นมาได้พันหนึ่งคุ้มค่าพีพี
สุพจน์สามสิบห้า
เอาละครับแต่เสียตั้งแต่ออกรถตัวมาเลย
เสียค่าเสียแล้วเรา
เสียน้ำมัน เสียค่าน้ำมัน
ห้าเคหญิงคนที่สามครับ
ห้าเคหญิงคนที่สามครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดครับพ้นขวาเลย รถออกขวาแล้วครับตามมามาเสื้อสีชมพูซะด้วยตามมาด้วยมาครับศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด
เอาคืออะไร
เอ check one
โอ้คนนี้เร็วไปยังไม่ออเดอร์
โอ้
มาแน่นอน
อันนี้ถ่ายคลิปดอกลงไว้กันเลย
เอ เอ
ถ่ายคลิป
check one two ทดสอบ
เค้กกระทูทอด
สองสามสี่
ทอดปลาทู
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ข้าวเหนียวหม้อหนึ่ง
เอ เอเอ
แล้วมันชักไม่แปลก
เอเอ
ไปเอเอ
check one two
จะมา
ทดสอบ
ทดสอบเด้อ
ทดสอบ ทดสอบ
หญิงคนที่สี่
นาทูเซเนทชอต
นักวิ่งฮะ
หญิงคนที่ห้า
ยอชอตหกยอชอตหกเยอ check one
ฮะ
one two three four five six seven eight nine ten
ห้าเคพรมเขียว นะครับห้าเค พรมเขียว
อ่ะ
เอเอ check one
คนนี้ สิบสี่บาทเลย ยัง
มวยลาไทย
สิบสี่กิโล โอ้ถึงนะ
ขออนุญาตนะครับเช็คทดสอบระบบเสียงนะครับเพื่อเสียงลามวัฒนธรรมนะครับ ก็ อีกสักครู่นะครับก็จะมีการแสดงนะครับช้างแบบมินิโชว์
เห็นช่างภาพแล้วก็
นะครับหน้ารานวัฒนธรรมแห่งนี้ให้กับนะฮะท่านผู้มีเกียรติที่มา
ชูสัญลักษณ์ให้ช่างภาพด้วยนะครับ แล้วก็ตาม
มาแล้วมาแล้ว
ร่วม
ชมไป
นักวิ่ง
กิจกรรม
ที่
มาแล้วครับช้างก็วิ่ง
นะครับ
ทวิตเตอร์
เหมือนกันช้างวิ่ง
วิ่ง
โอ้
ก่อน
นะครับเพื่อการกุศล
นี่ช่าง หนองไอ้ดำเป็นยังไงครับหนองไอ้ดำ
นะครับท่าตูมช้างรัน two thousand twenty-three นะครับท่าตูมช้างรันสองพัน
ท่านผอ วิรุธก่อแก้ว ตกรอบแล้ว
ยี่สิบสามนะครับก็มีการ
ฟุตบอล
แสดงนะครับแบบมินิโชว์นะครับให้กับนะท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มานะครับร่วมกิจกรรมกันหลากหลายนะครับมาหลากหลายสถานที่
นักวิ่งที่ผ่านกล้องนะครับยิ้มหล่อนะครับ
นะครับมาหลากหลายจังหวัดนะครับบางคณะบางครอบครัวก็มา
คนมีความสุขครับต้องชูไม้ชูมือนะครับนะครับสองท่านนี้
พักผ่อนนะครับมานอนกางเต็นท์อยู่ที่
จะ
โครงการนะครับ
จะเหนื่อยอยู่แล้วคุณจะเสียพวกวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
นะ มีการ นะครับร่วมกับช้างกันหลายครอบครัวเลยนะฮะ
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้โดนบังคับมาให้วิ่งครับผม
เต็นท์ปิกนิกนะครับมานะ ครับ
อ
นอนพักแรงอยู่นะครับก็
ก็ไม่มีใครผ่านเส้นนี้เลยไหมอย่างนี้เชือกนั้นไปยืนอยู่ใครกล้าขับ
อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ อีกความรู้สึกหนึ่งนะครับก็หลาย
ก็ แล้วแต่ครับ
ๆ ท่านนะครับ happy นะครับมีความ
ครับ
ขอบคุณชัยพงเขียวนะครับแล้วก็
สุขมากนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการจัด
ห้าเคพงเขียวนะครับห้าเคพงเขียว
นะครับปีแรกของอำเภอท่าตูมพวกเรา
จัดท่าจัดทาง
นะครับกับ
รูปสวยๆ
การวิ่งนะครับเพื่อ
ก็เราจะไป
การกุศลนั่นเองนะครับผมทุกท่านก็มา
ชมท่า รูป
ไปแล้วกาลามังไปเอา
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
เอากาลามังไปใส่เขานะ
ขออนุญาตนะครับเชิญ
เอากาลามังไปใส่เขาเลยเออเอาไป
ให้ความงานก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวรอให้นะครับนักวิ่งนะครับทุกท่านเข้ามาถึง
เอา
ห้าเคพงเขียวเลยนะครับห้าเคพงเขียว
จุด finish นะครับจุดเส้นชัยแล้วก็จะเริ่มชม
เออ
กิจกรรมนะครับการแสดงของช้างนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้
หนาวครับเช้า ตีห้าหนาวแล้ว
นะครับเพลิดเพลินนะครับความแสนรู้ความน่ารักของช้างนะครับแบบมินิโชว์นะครับหลายท่านก็อาจจะไม่มีเวลา
ยังยังไม่ถึง
รอชมนะครับเป็นรูปแบบในเวลาสิบนาฬิกาของกิจกรรมการแสดงของช้างนะครับของโรคของช้างที่เรา
แปลด้วยมีคนแปลด้วยมีล่ามภาษาสวยมาด้วย
เออ
ได้แสดงปฏิบัติกัน ทุกวันนะครับเราจะแสดงในเวลา สิบ นาฬิกานะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าโอกาสพิเศษ
เป็น ห้าเคนะครับ
นะครับจะโชว์แบบมินิให้ท่านได้ชมนะครับก็ช่วงเวลาประมาณ
เต่าผมสีเขียวนะครับ
เจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ
เอาเก้าอี้มาให้ลุงนั่งดีกว่าเต้ยาก
ปฏิบัติการแสดงสดนะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบโดย
อุตส่าห์เป็น ดีๆ เอาเก้าอี้มา
ทั่วกันครับ
ตูไอ้แวะบนหน้าใต้กระท่อมตัว เออ
โอ้โหขอบคุณช่างภาพตรงหน้านั้นด้วยทุ่มเทจริงๆ
ครับ
โอ้โห
วันนี้ทุ่มเทครับสักพักจะทุ่มเสื้อทิ้งแล้ว
นี่เอาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเออเออ
เนี่ยบอกย่าที่ไปหาหมดแล้ว
ครับ มันเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้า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  ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอ้ายแสนคำด้วยนะครับ